แล้วเรามากันที่เกมอีก demo หนึ่งนะฮะ ไป ฮะ นี่มันที่ไหนกันเนี่ย โอ้โห สภาพอากาศมันช่าง ดูทรมานซะยิ่งกระไร ไม่นะ อึ๊บ เฮ้ย
Help, please. What happened? I am injured.
ช่วยด้วย
I'm afraid.
มันเกิดอะไร ขึ้นเนี่ย
Is anyone there?
เครื่องบินฉัน ตกเหรอ
Help me. I can't fight anymore.
ให้ตายเถอะมีไฟแช็กไหม โอเค อุ่นใจนิดนึงนะ <laughs> เอาละฮะ ตอนนี้อยู่กับเกมShort Snow นะครับ ก็เป็น demo นะ อีกแล้วนะฮะ ไปไหนวะ มาดูกันว่า ตัวเกมจะ เป็นเช่นไร อันนี้ ให้เลือกเหรอ ระหว่างช่วยกับวิ่งหนี ถ้าเป็นช่วยล่ะ เฮ้ย เอ้า เดี๋ยว ไปไหนอะ สวัสดีครับ ฮัลโหล ใจ เอ้า
Hello?
ฮัลโหล
Is someone there?
Please, help me.
ไหนวะ
Please help me. Anyone there? I'm on the second floor.
โอเค มีของกินนะนี้ มีหลอดต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นการความหิว แล้วก็พวกน้ำ แล้วก็ stamina พลังงานใช่ไหม อุณหภูมิด้วยเหรอ โอ้โห เราเอา สำรวจก่อนแล้วกัน อันนี้มี อ๋อ นี่คือบ้าน แบบว่าสามารถนอนได้ เนี่ยมีอาหารครบครันเลย ใช่ปะ อันนี้อะไรอะ โห ห้องครัว อุ๊ย เอ้า มันอยู่ในท่ามกลางหิมะอย่างงี้เหรอ โอเค ก็ได้อยู่นะ กดแท็บขึ้นมาครับ โอเค เราจะกินตรงนี้ก่อน <laughs> สดสะดังแล้วลูกพี่
A step closer to survival.
ดูเหมือนครัวจะมีอะไรให้เรากิน เล็กน้อย
May be useful for
อุ๊ย มีนี่ด้วยเหรอ ขนมปังเนี่ยนะ โอ้โฮพิซซาก็มี เฮ้ย มีปลา มีปลาด้วย อันนี้ล่ะ ตู้ใหญ่ล่ะ อ๋อ มีไก่นี่ไง เออ ต้องไปย่างเสียแล้ว แต่เหมือนว่าจะมีชั้น2ด้วยสินะ โหลมีใครอยู่ไหมอ้าว มันก็เป็นห้องเหมือนแบบใต้หลังคาแล้วอะ ไม่มีอะไรใช่เปล่า อันนี้ห้องนอนแน่เลย เข้าไปนะครับ เฮ้ย เชี่ยตกใจ
Please, don't kill me.
Hang on. I'm here to help. How did you end up in there?
เราก็ยังว่าเสียงผู้หญิง ที่ไหนวะ
I don't know. I was taken after the crash. Please, you have to get me out of here.
The lock looks tough. Do you know if there's a key?
โอ้โฮแล้วจะมีกุญแจไหมเนี่
I heard them talking about a guard.
ย บ้านแบบ นี้มี
He might have the key. They come and go, but I'm not sure when they'll be back.
กรงแบบนี้ด้วยเหรอ
Okay, sit tight. I'll find that key.
ว่าไงครับเจ๊ ฉันจะช่วย เธออย่างไรดี เหมือนจะต้องไป ทำอะไรวะ6อย่าง ทำไม้ เก็บ ทำแคมป์ไฟเหรอ เมื่อเราเก็บครบแล้วยังไงฮะ กด C ขึ้นมา จะมีแบบนี้ เฮ้ย โอ้โฮ อย่างไว กด E เพื่อทำกับข้าวได้ด้วย อะ ย่างปลาก่อนเลย ปลาไหมปลา มันจะมี ไหนวะ โอ้โฮ ตัวกระจิ๊ดเดียว <laughs> ไอ้เราก็นึกว่าตัวเบ้อเริ่ม พอกดตัว R ขึ้นมาก็จะมี เหมือนจะเป็นถุงนอนเปล่า นี้ โบ๊ะเข้าให้ อ๋อ เออว่ะ ถุงนอนว่ะ เราสามารถที่จะไปตั้งแคมป์ไหนก็ได้อันนี้ เฮ้ย เหมือนปลาจะได้กินหรือเปล่า เออ นี่ไงปลาย่าง กับไก่ย่าง โอ้โฮ หิวเลย มีข้าวเหนียวเปล่า อุ๊ย โอ้โฮ ครั้งแรกในชีวิตที่ต้มหิมะกิน เป็นอย่างงี้นี่เอง ฮะ <chuckles> คือเราเอาใส่ขวดว่างั้น เออ แต่ว่าเราจะตามเส้นทางนี้ไปแล้วกันครับ ดูเหมือนว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะ ดูจากร่องรอยของเลือดนะครับ เราจะไปดูกันว่า อุ๊ยๆลืมๆต้องจุดไฟแช็กไว้ด้วย ฉันสึกหนาวเหลือเกิน นี่คืออะไรอะ เฮ้ย ร่องรอยแบบนี้ เราจะตามเลือดไปแล้วกัน เฮ้ย แสงอะไรวะเนี่ย อุ๊ย ดูเหมือนว่าจะเจอ อะไรอะ เพลงมา เฮ้ย เฮ้ย ไม่กล้าดูไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย กูตกใจชิบหาย
It's a nasty fall and those wounds.
โหมีงี้ด้วย
Was it a bear? No, I don't think that was a bear.
มี jump scare กูด้วย ดูไม่ได้เหรอ โอ้โห ดูไม่ได้ว่ะ อย่างลึกเลยดิหลุมอะ แม่งตกใจจัด เฮ้ย บ้านใครวะ เฮ้ย สบายแล้วทีนี้ พักบ้านนี้ก่อนแล้วกัน โหล มีใครไหมฮะ เออ ไม่มี ไปละ เออ มีก็ได้ มีก็ได้ มีนะ มีคน ทำไมนอนอย่างนั้นล่ะ ปวดหลังปะ ผมเคยนอนอยู่ท่าเนี้ย ถ้าปวดหลังจะชอบนอนอย่างงี้ไง
Jesse, I don't have much time.
เฮ้ย
They're almost here. If you don't help me now, it's over. Please, hurry.
เฮ้ย โอ้โห มีอาวุธปะ <chuckles> แบบนี้มันควรเก็บไปได้แล้วปะ ผมจะเผาพี่เอง เผาได้ปะ ไปสู่สุคตินะครับ ลาก่อน หรือว่าเราควรนอน ไม่ควร ไม่ควร เราจะมาทางนี้กันต่อแล้วกันนะ โอ้ นั่นอะไรอะ เฮ้ย นี่มันเครื่องบินนี่หว่า จุ่ม เฮ้ย โห มีของ เอาแหละ เครื่องบิน ตกแบบนี้มันต้องมีสิวะ
This could change everything.
ดูเหมือนว่าเราจะเจอ นี่มันบ้านเรานี่หว่า เอ้ย อะไรอะ คอนเฟลกเหรอ มันนั่งอะไรตรงนี้เนี่ย หนาวเหมือนกันนะ ไม่ได้เป็นบ้านเรานี่แหละ ไปดูกันว่า อีเจ๊จะ
You!
เอา อีเจ
Oh, you came.
๊
I thought I wouldn't make it.
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
What happened? Who did this to you?
ให้ตายเถอะ
No time. You have to run. They're close. You can't stay here.
อันนี้คือคุยอยู่เห รอ <chuckles> หน้าตาแบบ
I'm not leaving you here. Can you stand?
No.
ชิบหายแล้ว
Little cat, little cat,
ใครวะ
let me in.
มันยังจะมีตัวละครอีกเหรอ เราสำรวจหมดแล้วนะ ไม่มีชีวิตเลยนะ สัตว์เสิร์ชคน อ๋อ จบลงแล้วอะสิ แล้วก็ไปต่ออีก section หนึ่งเหรอ เอาละ สวัสดีครับ ของยังอยู่ไหมอ้าวยังอยู่ยังต่อจากเมื่อกี้ว่ะเฮ้ย
Every bit helps.
ผมเดินทางมาไกล สภาพอากาศแบบนี้มันช่างโหดร้าย โอ้ไม่ นั่นมัน เรามีเป้าหมายก็คือ มันเป็นทะเลสาบที่แข็งนี่ว่า โอเค ลงไปได้แน่นะ โอ้โห ลำอย่างใหญ่ ลงไปได้เหรออึ๊บ สำรวจสักแป๊บหนึ่งสิ มันจะต้องมีอะไรให้เราได้ ใช้บ้าง อ้อ
A step closer to survival.
พิซซ่า เอาละออกเรือเลย ถ้างั้นมันไปต่อได้ก็คือจะมีบ้านพวกนี้อยู่ ฮัลโหลนี่คืออะไร ห้องน้ำป่ะ ฉันจำได้ว่ามัน อุ๊ยโอ้โหเงียบกริบ เฮ้ย โอ้โหนี่ ปลา เจ้าปลา อ๋อนี่ไง มันคือที่ตกปลาตรงนี้หย่อนเบ็ดลงไป เราไม่มีเบ็ดอะสิ สวัสดีครับ ที่นี่คือ มีเตียงด้วยเหรอ สบายใจ โอ้โหมีที่เก็บปลา สมบัติว่า
This could save me.
อุ้ย เนื้ออันโอชะดูเหมือนว่าแถวนี้จะไม่มีบ้านแล้วนะ เราต้องไปนู่นเลยอะ อย่างไกล นอนข้าม ขอตอนเช้าได้ไหมฮะ นี่มันมีเสาไฟนี่ไง เอ้ย มีรถว่ะ เหมือนเราจะไปต่อได้อันนี้คือถนนใช่ไหมเนี่ย เหมือนจะเป็นคันสุดท้ายแล้วอยู่ตรงนี้ มันจะเดินทางไปยังไหนอะ <laughs> มีที่สิ้นสุดหรือเปล่า ไอ้ตรงเนี้ยเฮ้ยเหมือนจะมีถ้ำเหมือนจะมีถ้ำ มีทางไปต่อก็แจ่มเลยสิ อันนี้อะไรอะ ของกินมันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย <laughs> ลงไปสินะ ไม่ต้องห่วงเรื่องของกินเลยตอนนี้ เต็ม อยู่ได้เป็น8 เดือน เอ๊ะ เอ๊ะ เก็บได้ปะ พูดไม่ได้ ลานบอสหรือเปล่าเฮ้ยจ้า มันจะขุดแร่ไงเนี่ย เก็บได้ปะอ๋อ ไม่ใช่
Just what I was looking for.
ไม่ใช่ หืม คืออะไรอ่ะ ที่เป็นเหมือน ที่รกร้าง โอ้มีชั้นบนด้วยนะ เอาไว้ส่องสัตว์ เฮ้ย ดูเหมือนว่าข้างหน้านี้จะเป็นจุดแบบ สถานที่แห่งนี้นะครับเหมือนจะมี การติดต่อของเนื้อเรื่องเกิดขึ้นตรงนี้ก็คือเครื่องบินตกอีกแล้วนะครับ หรือเป็นสนามบินวะเฮ้ย อ๋อ BTA <chuckles> อันแน่ ชอบมานอนตรงนี้อีกแล้วเป็นอะไรกันวะพวกนี้ฮะคุยดิ เออขอบคุณนะ <chuckles> หลอนแล้วนะ ขึ้นได้เหรอ โหลมีใครอยู่ไหมฮะ มีใครอยู่ตรงนี้ไหม เออมีจริงด้วย ขยันนอนโอเค ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเรา ทิ้งท้ายด้วยการย่างมา โอ้โห มานี่เลย เนื้ออันโอชา นี่เลยเสียบไม้ อึบอึบ เชื่อ เสียบเข้าไปเชื่อ ตรงไปวะเนี่ย เอาแหละย่างเลยดีครับ ย่างไงวะ กดเมาส์ กด E เหรอเอาสุกแล้วเหรอ <chuckles> สุกแล้วเหรอเนี่ย อ่ะเสียบเสียบมานี่ ชึบ เสียบชึบ ย่างก่อนเลยสุกคาตา นับประมาณ5วิ 1 2 3 4สุก สุกไหมสุกไหม สุก สุก <chuckles>